สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านใดที่เกิดราศีตุลลองเข้ามาเช็คดวงคร่าวๆได้นะว่าดวงคุณจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสเน้นทำนายภาพรวม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ดวงดาวบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ จะเอาใจไปโฟกัสในเรื่องของงานนะคะ เป็นช่วงที่ขยันทำงาน หรือเป็นช่วงที่ คาดหวังในเรื่องของงานมากเป็นพิเศษ มีเป้าหมายในทางการงานที่ชัดเจน เป็นช่วงที่บ้างานหรืองานที่ทำอยู่เนี่ย มีโอกาสที่จะมากขึ้น มีความรับผิดชอบทางการงานที่เยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะคะชาวราศีตุลเนี่ยคุณจะมีโอกาสดีๆทางการงานเข้ามานะคะ เช่น ได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆทางการงาน หรือคุณได้องค์ความรู้บางอย่างในเรื่องของงานเข้ามา มีการต่อยอดหรือมีการพัฒนาบางอย่างทางการงานเกิดขึ้น หรืองานที่คุณทำอยู่ดำเนินอยู่ตอนนี้ มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าหรืองานขยับขยายมากขึ้นนะคะเรื่องงานเนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีตุลคุณต้องได้โชคทางการงานหรือเกิดสิ่งดีๆทางการงานให้กับดวงชะตานะคะ รวมไปถึงทำอะไรในเรื่องของงานการเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ มีที่ปรึกษา มีคนให้การสนับสนุนหรือมีคนคอย support คุณอยู่ด้วยเช่นกัน ดาวการงานของคุณนะคะ ตอนนี้ดวงชะตาบอกว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งใหม่ทางการงาน เกิดโปรเจกต์ใหม่เรื่องงาน ได้รับโครงการใหญ่ๆเข้ามานะคะ หรือได้รับความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆ เข้ามาให้คุณได้ทำ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย ส่วนชาวราศีตุลท่านใดที่ มีปัญหาทางการงาน หรือแบบคิดที่จะลาออกจากงานตรงนี้แล้วไปหางานอื่น คิดที่อยากจะเปลี่ยนงานหรือตกงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คุณต้องมีสิ่งดีๆทางการงานเข้ามาไม่มีงานมีโอกาสที่จะ ก่องานเกิดงานให้คุณได้ทำนะคะ หรือถ้าคุณคิดอยากที่จะเปลี่ยนงานเนี่ยก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆที่ดีกว่าที่เดิมทำนะคะ การงานต้องเป็นไปในทิศทางดีขึ้นด้วยเช่นกัน สุขภาพชาวราศีตุลต้องระวังเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อนะคะ กล้ามเนื้ออักเสบ อุบัติเหตุของแหลมทิ่มตำนะคะ ลื่นล้มนะคะ มีดบาดประตูหนีบนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกายคุณได้ด้วยเช่นกัน ชาวราศีตุลดวงยังบอกอีกว่า คุณมีโอกาสที่จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตครั้งใหญ่นะคะ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆของคุณในช่วงเดือนกรกฎาจะมีเรื่องหรือมีเหตุการณ์บางอย่างให้คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ ให้คุณแบบคาดไม่ถึงนะคะ เช่น ในเรื่องของการงานนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีการผันผวนทางการงาน มีการพลิกผันในเรื่องของงานบางอย่างเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนงาน เช้งงาน ย้ายงาน โยกย้ายกิจกรรมเดิมๆ หรือสิ้นสุด สิ่งที่คุณทำอยู่ งานที่คุณทำอยู่มีโอกาสที่จะได้สิ้นสุดลงนะคะ เป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้ แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่การพลิกผันเปลี่ยนแปลงหรือความผันผวนทางการงานตรงนี้จะนำพาไปสิ่งที่ดีมากกว่าเดิมนะคะชาวราศีตุลถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะคะ ดาวการเงินของคุณเนี่ยนะคะ ตอนนี้ คุณมีโอกาสที่จะมีช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามา มีรายได้มากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ท่านใดที่มีช่องทางรายรับหรือรายได้จากงานประจำช่องทางเดียวเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีช่องทางที่2เข้ามาเพิ่ม มีช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมนะคะเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะมีรายได้พิเศษ มีรายได้คู่ขนานเกิดขึ้น หรือจะแปลว่าชาวราศีตุลนั้นดำเนินการใดๆเกี่ยวกับธุรกรรมในเรื่องของการเงินการทอง มีโอกาสได้เงินตามที่คิดตามที่หวังเข้ามาด้วยเช่นกัน จะเป็นในลักษณะนี้ ดวงยังบอกอีกว่าการเงินของคุณเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะหาเงินได้มาก หรือหยิบจับทำอะไรเนี่ยมีโอกาสที่จะก่อเงินก่อทองสร้างรากผลในเรื่องของรายรับเข้ามาได้เป็นอย่างดีนะคะ เช่น เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ต้องหาความถนัดความชอบหรือศักยภาพของคุณ ให้คุณดึงความถนัด ดึงความสนใจ ดึงความชอบของคุณเนี่ยนะคะ ตรงนั้นมาทำในสิ่ง ที่คุณปรารถนาคือถ้าคุณถนัดด้านไหนถนัดในด้านการสอน ถนัดในเรื่องของการเรียนการสอน หรือการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆเนี่ย คุณสามารถเอาสิ่งตรงนี้ที่คุณชอบคุณถนัด เอามาสร้างรายได้ให้กับคุณได้ หรือเอามายึดเป็นงานหลักของคุณก็ได้ แต่ต้องหาความถนัดให้เจอนะคะ แต่ดวงดาวโชว์มาว่างานที่ทำอยู่ หรืองานที่ชอบ งานที่ถนัดนะคะจะสามารถก่อรากผลในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาได้เป็นอย่างดี จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาความถนัดความชอบ ให้เจอละกันนะคะ ชาวราศีตุลดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้จะมีผู้ใหญ่ผู้ชายแข็งข้อนะคะ หรือโดนผู้ใหญ่ผู้ชายจ้องจับผิด ทำอะไรคุณต้องอ่อนข้อให้เขาหรือต้องพูดจากับเขาให้ดีนะคะ อย่าไปแข็งข้อกับเขาหรืออย่าไปเถียงเขานะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าคุณจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชายเกิดขึ้นได้ เช่น หัวหน้างานเป็นผู้ชายนะคะ ให้คุณอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหา นะคะ หรืออย่าไปเถียงเขาอย่าไปโต้เขานะคะ จะดีที่สุด เพราะว่าดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชายได้ และผู้ใหญ่ผู้ชายค่อนข้างที่จะจู้จี้แข็งข้อจ้องจับผิดคุณด้วยเช่นกัน ต่อมาชาวราศีตุลถ้าพูดถึงนะคะ ในดวงเนี่ยยังบอกอยู่ว่าคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบางคน นะคะ มีปัญหากับเพื่อนฝูงบางคนเกิดขึ้นด้วย มิตรนะคะ จากมิตรเนี่ยกลายเป็นศัตรูหรือมีคนคิดไม่ซื่อกับคุณ ในเรื่องของสังคมทำงานต้องบอกว่าจะมีคนคอยทิ่มแทงคุณอยู่ข้างหลัง หรือมีคนคอยอิจฉาริษยาเกิดขึ้น มีศัตรูเกิดขึ้นในที่ทำงานด้วยเช่นกัน หรือเพื่อนร่วมงานบางคนมันคบไม่ได้ เพื่อนร่วมงานบางคนไว้ใจไม่ได้ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ คุณต้องเลือกคบหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงอะไรก็ตามนะให้เลือกคบหาให้ดีๆ เพราะว่าดวงดาวบอกว่ามีโอกาสมีปัญหากับเพื่อนฝูง มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบางคนเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ส่วนในด้านของความรักต้องบอกว่าชาวราศีตุลความรักของคุณคนโสดเนี่ยเป็นช่วงที่ความรักไม่ค่อยดีนะคะ ความรักไม่ค่อยโดดเด่น ถ้าคุณคบหาใครหรือดูใจกับใคร หรืออยากจะมีใครสักคนเข้ามาดูแลเนี่ยต้องบอกว่า ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ให้เอาใจไปโฟกัสเรื่องอื่นจะดีกว่านะคะ เช่นโฟกัสในเรื่องของเงินหรือเรื่องของงานจะดีกับดวงชะตานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาใจมาโฟกัสในเรื่องความรัก นะคะ หรือยึดในเรื่องของความรักมากเนี่ยจะมีเหตุให้คุณทุกข์ใจเรื่องของความรัก เจอคนไม่จริงใจกับคุณ เจอคนที่เข้ามาเพื่อปอกลอกคุณ หรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างจากตัวคุณนะคะ หรือเข้ามาเพียงแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ โดยภาพรวมแล้วคนโสด ถ้าคบหาใครเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความทุกข์ใจในเรื่องความรักเข้ามานะคะ เกิดขึ้น ส่วนคนมีคู่นะคะ ต้องบอกว่า คนมีคู่เนี่ยในทิศทางความรักช่วงนี้คู่ครองมีโอกาสเจ็บป่วยเกี่ยวกับโรคแปลกๆได้นะคะ หรือว่าคู่ครองของคุณมีความเครียด มีความกดดันบางอย่าง หรือมีโรคส่วนตัวสูงมากขึ้นนะคะ แล้วก็คนมีคู่เนี่ยจะมีเรื่องให้เหนื่อยใจในความรัก มีความน้อยอกน้อยใจกันในความรักเกิดขึ้น มีความเหนื่อยใจในความรักอย่างมาก หรือมีความอึดอัดใจบางอย่างกับความรัก เป็นห่วงคนรักของเราก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่หวาดระแวงอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับดิฉันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ